เพิ่นว่าเพิ่นหนาวลูก
หนาวบ่มื้อนี้คืออากาศร้อนอยู่ไข้แรงอีหลีซั้นเนาะ
ลูกเบิ่งจนแก้มแดงหั่นลูกเห็นนี่ ปกให้คิงเย็นลูก
ไม่เจ็บ
เจ็บบ่ลูกให้แม่บีบให้บ่ลูก
บ่บีบได้แม่จ้อยเอ้ย ยันเส้นอันน่ะเส้นเลือดสิอันนั้น
ยาเบิ่งเด้อจักอยู่ไสแหละโอ้ยลงบ่อนไว้ระยะจ้ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีเนาะช่วงค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยมาต่อกันเป็น อี พี สองเนาะอยู่เฮือนซานแม่จ้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยอัปเดตวิถีชีวิตเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งเพิ่นหากะมาแต่ป่าพี่น้องเอ้ยแม่จ้อยก็ได้คือว่าร้านไข่บ่หรือว่าแนวใดมาแต่เอาน้องแอด้าพี่น้องเอ้ยเห็นพากันขึ้นนอนอยู่บ่พอมีสิเข้าไปอ่าถามไถ่เบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยขอขึ้นเฮือนหน่อยได้แม่จอยเด้อ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเข้าไปหาเพิ่นก่อนโอ้สบายดีแม่จอย
โดยสบายดีลูก
เป็นแนวใดอีกบัดนี้
เป็นไข้อีกแล้วลูกเอ้ย
อ้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยลมไข้อีกแล้วไอ้ด้าเป็นอย่างไดคิงแหมบ่
โดย
โอ้คือสั่นคือหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นหนาวลูก
หนาวบ่มื้อนี้คืออากาศร้อนอยู่ไข้แรงอีหลีซั้นเนาะ
ลูกเบิ่งจนแก้มแดงหั่นลูก
อืมกินยาแล้วบ่
ยังได้ลูก
ยังบ่ได้กิน
โดยฮะต้องให้กินข้าวก่อน
เออหากะมาแต่เรียน
โดยแม่ไปเอามาแต่โรงเรียนกะบอกแม่ว่าอันหน้าหนูฮ้อนแม่ก็บายเบิ่งบายเบิ่งแล้วคิงฮ้อนวับวับ
เป็นไข้ก็ยังไปเรียนเนาะเพิ่นก็ได้
หันแล้วแม่บอกว่าให้มันดีก่อนลูกอยากไปก็ให้อยากไป
โดย
หมู่ก็ยังไปหันเด้เพราะว่ารุ่นนี้ก็ยังไปแม่อดอีต้นบ่ได้เนาะสงสารพาไปส่ง
เออหนาวได้หั้นเนาะอีหล่ะอืม
จักสิเฮ็ดแนวใดจักหน่อยดีจักหน่อยเซาไข้พุ่นบาดนี้เซาคักพู้นแหละลูกเอ้ยจังไป
บ่ให้ไปเด้อร้อนบ่
โดย ฮ้อนแหละ
ป๊าคือไฟนี่เด้พี่น้องเอ้ย
อ้อ เบิ่งจนแก้มแดงเบิดพู้เฮ็ดแดงโหนๆไข้แห้งเนาะ
ไข้แรง
ไข้ขึ้น
กินยาน้ำบ่บ่ลงดอกยาน้ำน่ะ
โดยก็มีแต่ยาอันนั้นหั้นแหละยาโนอีสังก็ดีคอเจนหั่นแม่สิเอาให้กิน ตัดครึ่งหั้นแหละ
เออ
กินยาเม็ดคันกินเม็ดใหญ่พัดอื่นบ่ลง ตัดเอาเลย
เพิ่นเพิ่นบ่ซักบ่แบบซักนี่
โอ้ย
บ่ได้เนาะ โอ
บอกแล้ว
้
บอกแล้วบ่ได้
บ่ซักก็บ่เซาแหล้วกินยาบ่ได้
คัน คันแบบว่า
ซักบ่อีหล่ะ บ่ซัก โอ
คันว่ากินยาน้ำก็แบบว่ากินหลายบ่วงน้อยหั้นได้หมอเขาบอกนะ
้ โดย
แต่ว่ามันสิเบิดไว
ย้านว่าไปลิ้นนี่ อีหล่าลิ้นตากแดดบ่มื้อนี้ฮะ ไข้เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ก็โตร้อนคือไฟนี่แหละ แต่ละเทื่อเจ้าเฮ็ดแนวใดให้เพิ่นน่ะแม่จ้อย
หาเอาน้ำมาเช็ด
เสร็จบ่นี่กะ
ยัง
โอ้ยเนาะหากะมาบ่เจ้าน่ะหรือว่าแนวใด
ของกะมานี่แหละลูกแม่ก็เลยอันไปลัดเพิ่นก็พาเพิ่นเข้าตลาด
โดย
ไปซื้ออันดอกผักเขาว่าสิมาลวกจำแจ่วแม่ก็ลืมซะว่าหลานเป็นไข้ว่าสิแวะซื้อยาเลยก็ลืม
โดย ยายังมีอยู่หั้นเนาะยาน่ะเนาะ
ยังอันยาเม็ดผู้ใหญ่นั่นแหละ
โอ้ ยาเม็ดอันมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะบ่าวพามีก็อ่านเบิ่งหลายคอมเมนต์อยู่เพิ่นว่า
โดย
ให้บดเพิ่นว่ายาเม็ดนะ
โดย
ขมก็อดเอาแหล้วเฮ็ดจั่งใดมันจั่งเซา อันนี้นี่เป็น เป็นไข้นี่โดนเติบแล้วตั้งแต่เรามาเนาะ
โดย
ฮอดเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยไอดานี่เป็นแบบ
บ่แบบว่าช่วงน่ะพัดเป็นหวัดเนาะหวัดบ่เซา
โดย
บัดนี้พัดช่วงหนึ่งเป็นไข้บัดนี้ลุก
อันนี้เซาแล้วหวัดน่ะเนาะ
โดยหวัดยังยังอยู่ได้ลูกแต่ว่าบ่สู้ออกปานใดขี้มูกเพิ่นกะ
โดย
บัดเฮิงๆออกเทื่อหนึ่ง
แล้วบัดนี้หลานเป็นไข้แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไสมาไสยากเลยลูก
อากาศมันเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเปลี่ยน เพราะว่าเราเจ้าก็บ่ได้พาหลานไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้กลางค่ำกลางคืนก็
บ่ค่ำแล้วก็นอน
พักผ่อนเนาะ แต่ว่าคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ติดอกว่าไปหั้นไปนี่ก็เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยน
โดย
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อน มื้อนี้นี่ร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมื้อนี้แดด
ขนาดเพิ่นร้อนนี่เพิ่นยังตุ้มผ้าพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่มีลมมื้อนี้แดดก็แดด
โดย
บ่มีลม
อืม
แต่มื้อคืนนี่พัดลมแรงได้ลมเข้าอูกอูกเข้ามานี่
เข้าทางนี้บ่
โดยเข้านำผานี่แหละ
เข้าทางนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
นี่แหละทางนี้ก็เข้าคือกัน แดดส่องเห็นเบิดเนาะแม่นหยังกะ
โอ้ยเห็นฮอดดาว
<laughs> เห็นฮอดดาว แนมเบิ่งทางนี้แหละเนาะแม่จ้อยเนาะ
โดย เจ็บหัวบ่ลูก เจ็บเจ็บไสเจ็บนี่บ่ลูก โอ้เจ็บนี่โอ้ จักหน่อยจะกินยาเนาะลูกเนาะ น่ะแก้มหั้นนะส่ำมักเล่นสุกโอ้ยลูกเอ้ย เบิ่งแม่ไปหาน้ำมาเช็ดให้ก่อน
เอาน้ำมาเช็ดให้มึงดูฮะ เช็ดน้ำเนาะอีหล่ะเนาะ ให้มันอัน อืม เออพี่น้องเอ้ยเอานอนนอน
ไปใส่เนาะแผลหมดหน่อย
ซักบ่ เออบ่ซักพี่น้องเอ้ย สิแลเนาะอยู่กันสองคนพี่น้องเอ้ย กลางค่ำกลางคืนมาก็ยากได้บัดนี้ ตาอีบะพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแหน่ อยู่กับแม่เฒ่าสองคน หน้าเพิ่นจนแดงเนาะเพิ่นไข้ คันซักยังว่าไปซักเนาะเพิ่นเลาบ่ซัก
บ่ซักมันก็นานดีแล้วลูกเอ้ย
ลูบน้ำออก
ซักก็ดีไว้เนาะลูกเนาะ
ขนาดนุ่งเสื้อแขนยาวได้หั่นเนาะ
โอ้ยแม่ใส่ให้นี่ ปกให้คิงเย็นลูก เบิ่งแม่เอานี่มาทาให้เบิ่ง เทื่อดีเจ็บหัวนั่น จะปะไว้ซั่นแหละนี่
มีหยังอันนั้นแนวทาบ่
ทาเส้นทาเอ็นนั่นแหละ
โดย เฮาก็แม่เฒ่าเพิ่น เจ็บหัวเจ็บอันนั้นอยู่ความดันเนาะผู้เฒ่า ย้านไปโรงเรียนน่ะลิ้นตากแดดหั้นแหละจั่งไข้กว่าเก่าฮะ
แม่น
มันบ่ได้แสบบ่
บ่เย็น
อืม กลางค่ำกลางคืนแหละเนาะ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
เจ็บ เจ็บบ่ลูก ให้แม่บีบให้บ่ลูก
บ่บีบได้แม่จ้อยเอ้ย ยันเส้นอันน่ะ เส้นเลือดสิอันนั้น กินยาดูให้ล่ะ
แม่หายาเบิ่งเด้อจักอยู่ไสแหละโอ้ยลงบ่อนไว้ละยากะ แม่ลงบ่อนไว้ยาแล้ว จักหน่อยจะกินบ่ลูกเนาะ แม่ลงบ่อนไว้ละยากะ ยากะ
ยาพาราบ่
ยาดีเจ็บหัว
อืม ให้เพิ่นกินได้บดกินได้ยาเด้ออีหล่าเด้อมันจั่งเซา
หาน้ำก่อน
ซั้นแหละไอ้ด้าบ่เซาเดะ คันบ่เซามื้อนี้มื้ออื่นไปกวดไปซักเบิ่ง บ่าวพามีก็สิพาไปพี่น้องเอ้ย ซ้อนใส่รถจักรไป ให้กินยาพี่น้องเอ้ยบาดนี้
หมดเลย นี่บักใหญ่เนาะ
เม็ดบักใหญ่บ่
ตัดครึ่งแล้ว
บ่กินยาบ่เซา กินยาเด้ออีหล่าเด้อ คันเจ้าบ่กินอีหล่าบ่เซาเดะ คนรู้กินยาแหละ เนาะแม่จ้อย
โอ้ย
<laughs>
กินยานี่ดีไว้
เฮ็ดคอกว้างๆโลดอื่นยาน่ะ เฮ็ด
อะลูกหลาอะลูก
กินไว้คนรู้
มาลูกมา ยาดีเจ็บหัวลูกละนี่อันนี้
โอ้เก่งเก่ง
ยาดีเจ็บหัวลูกละกินตัวนี้ดีปันปิดถิ่มเลย
อื่นคอเลิกๆอีหล่ะ
ลืมลงพร้อมน้ำลูก โอ้เก่งเก่งเก่ง แก้มจนแดงโอ้ยแต่อีตนลูก อดเอาอดเอากินยาเลยสักหน่อยเศร้า
จักหน่อยก็เซาแหละ
นอน
โอ้ยเนาะ
คันอีแม่ไข่แทนได้อันนี้อีแม่ไข่เปลี่ยนแล้วลูกเอ้ยให้อดะไปโรงเรียนอีแม่เป็นคนไข่แทนคันมันแทนกันได้นะแม่บ่ให้ไอด้าเป็นไข่อีแม่เป็นเองเนาะลูกเนาะอืมดีไว้เด้อลูกเด้อโอ้ให้แมงแมงลูกบ่บาดนี้บ่ต้องไปลูกเอ้ยดีคักพุ่นจังไปเด้อ
แม่นดีเซาก่อน
พังความแม่อันนี้เราให้ไข่บ่ทันเช้าแม่ว่าวันจันทร์จังไปลูกเพราะว่าให้
อ๋อ
อยากไป
เซาก่อนจั่งไป
แล้วก็ว่าผู้นั้นก็ไปผู้นี้ก็ไปแหละบาดนี้ก็ให้แล้วเพิ่นบ่ได้ไปแนวนี้แหละบ่พังความแม่งดพักหนึ่งข้าวเด้อลูกเด้อเด้อลูกเด้อนอนท่าไปหดพักหนึ่งข้าวก่อน
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เอาเอานอนกินยาอะไรเบิดพักผ่อนพี่น้องเอ้ย และอยู่กันสองคนเนาะ
โดย
สิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย โอ้ย คันเราบ่มาก็อยู่สองคนสิแหล้วเนาะแม่จ้อยเนาะ
เออสองคนนิดนิดแบบนี้แหละ
โดย และบ่าวพามีก็เข้ามาพี่น้องเอ้ย พอได้เรามีหมู่ซุมซ่าเพิ่นได้นอนเรือนนอนซานเพิ่น โอ้แปลนเบิดเลยแถวนี้ก็เฮ็ดมือเล็กมือน้อยไปพี่น้องเอ้ยดีกว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ เราก็ญาติเฮ็ดหลาย
อยากเวลาแบบนี้
แม่นเฮ็ดหลายอย่างบ่จักสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็เลี้ยงไก่เลี้ยงกาพี่น้องเอ้ย โอ้ ไก่ตีเด้นี่เนาะ <laughs> พ่อพันธุ์พี่น้องเอ้ยไก่พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
จังว่าได้แต่ที่หมอ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันใดก็อยากเฮ็ดเพิ่นก็ได้ อืมผักเรางามๆพี่น้องกำลังเริ่มงามแล้วเนาะ ผักแม่จ้อย ผักบัวก็ได้พอได้เก็บไปเด้อนี่
โอ้ยพอได้อัน
มันก็ใหญ่ช้าเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
โดย
ก็ก็ธรรมชาติแหละพี่น้องเอ้ย ยามัน โอ้ มีหยัง
แปลงไทยขึ้นมา
ปลูกธรรมชาติมันก็งามพี่น้องเอ้ย และบ่าวพามีก็มาอัปเดตวิถีชีวิตเพิ่น ก็บ่ได้ค่อยไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย ไกลเรือนไกลซานบ่าวพามีก็บ่ได้ไป เฮาก็มีภาระอยู่เรือนเนาะ หลายอย่างพี่น้องเอ้ยทุกคนเฮาล้วนแล้วแต่มีภาระหน้าที่ คือแม่จ้อยแหละ เลี้ยงหลานเพิ่นก็ได้ เจ็บไข้มาก็ยาก
มื้อนั้นบ่ทันได้อัดจักเฮ็ดอีสังเพราะว่าไก่เขามาเคลียร์
อืม ไก่มาสะมาเคลียร์ติ
เอาไว้แท้ไก่
ตอนเช้าผัด หดผักเนาะ ไปหาเครื่องขาย ตัดไม้พี่น้องเอ้ย
อืม
ไปเอาหลานแหน่บัดนี้ แม่จ้อยว่าอยากได้แหละ อันคันแยกร่างได้นี่คือสิเฮ็ดหลายอย่างเนาะ <laughs> อันใดก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนผู้เดียวเนาะ เราก็เข้าใจเพิ่นอยู่ คือแม่เฒ่าบ่าวพามีแต่กี้แหละพี่น้อง จนป่วยจนโซเนาะเลี้ยงหลาน เพื่อหลานสิใหญ่บ่แม่นง่าย สิพอบ่งแล้วเด้ผักเจ้านี่เนาะ ใกล้แล้ว
งามๆหอมป้อมนี่
งามเนาะ เขียวคัก
ไปห่อเพิ่นเด้เนาะ
<laughs>
พอดี ประมาณขึ้น ดิ้วหนึ่งบ่ กว่าแล้วเนาะ
อันใด
หอมป้อม
กำลังเริ่มแตกใบ แตกกิ่งแตกใบ จักหน่อยเราก็ได้กลับเลยแม่จ้อยเอ้ย คันว่าแนวใดค่ำๆก็จั่งสิมาหาใหม่
เนาะ
มาเยี่ยมมาส่องเบิ่งใหม่ คันว่ากินยาเพิ่นก็ยังบ่ลงหั้นนะ
เนาะ
นี่ผักชีบ่แม่จ้อย
โดย
โอ้ ปลูกผักชีกับผักอันนี้เลย ใส่นำกันโลด
มันบ่แม่นใส่นำกันได้ลูกทำอิฐนั่น ลูกลาตีหวานผักซี
โอ้
แม่พะบ่ฮู้ว่าเพิ่นหวานผักซีใส่
<laughs>
เลยเอาในผักมา
สองอย่างเลยเนาะ
เอาในผักมาใส่เพิ่มอีกค่ะนี่
เออ โดย
เกิดมาเลยผสม
เอาซะเฮากลับเด้อแม่เด้อ
โดย
เดี๋ยวค่ำๆลูกสิมาเจาะเบิ่งอีก
โดย
เพราะว่ามื้อนี้ก็มาอยู่นำเพิ่นเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยแม่สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย
<laughs> เฮ้ย
โดย
ตำฮอดอันนี้
สบายดี
<laughs> โดยโดยแม่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดคลิปนี้ปะพะมีก็สิได้กลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยน้องไอด้าบ่สบายเป็นไข้เนาะ จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณสู่หม่องสู่บอนเด้อเนาะที่ให้กำลังแรงใจบ่าวพามีมาตลอด เฝ้าเบิดมื้อเบิดเว้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ากระถาสร้างมาก็ยังบ่เห็นมาพี่น้องเอ้ยฟังเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละเนาะเฮือนซานเราก็ได้เท่าแล้วเสร็จสมบูรณ์พุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าเฮารับงานก็มีพี่น้องถามมาเนาะว่าบ่าวพามีก็บ่ได้ไปทางใดว่าอยู่แต่นี่นี่เนาะเพิ่นว่าก็เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาก็อยากให้มันแล้วแบบ มันอีลุงตุงต้วยผ่านมามันก็อืมก็น่าเชื่อถือบ่ได้แหละพี่น้องเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดให้มันแล้วรอบคอบเนาะคือเคสแม่จอยคือกันพี่น้องเอ้ยว่าพอมีสงสารเห็นแล้วอีต้นหดหู่พี่น้องเอ้ยคิดเห็นเจ้าของว่าอยู่กับแม่เฒ่านั่นแหละก็เข้ามาเยี่ยมมาคอยเบิ่งเลาพี่น้องเอ้ยว่าจังได๋คลิปนี้ขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะที่ลืมบ่ได้ก็อ้ายอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละผู้เพิ่นซอยแม่จอยเข้ามาพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากซอยเหลือเพิ่นเข้ามาก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวพามีสิเป็นสะพานบุญให้เนาะขอบุญขอบคุณสู่หม่องสู่บอนทุกกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเด้อเนาะกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ